ครับแล้ววันนี้เราจะพามาดูเห็ดโคนนะฮะนี่คือเห็ดโคนที่เขาขายกันเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดโคนน้อย มาดูใกล้ๆว่ามันหน้าตาเห็ดโคนก็คือจริงๆเขาก็เรียกว่าเห็ดเห็ดปลวก แต่ เขาน่าจะเพาะเอา นะฮะนี่น่าจะเป็นเห็ดโคนที่ ดูใกล้ๆนะ น่าจะใช้ใช้เพาะไม่ใช่เห็ดโคนแบบธรรมชาติ นะฮะนี่นะฮะเขาเรียกว่าขาย ครึ่งโลก็คือหนึ่งร้อยก็น่าจะโลละ สองร้อยแล้วว่าขีดละยี่สิบ นะฮะเห็ดโคนน้อยนะฮะ ดูมันจะมีหน้าตาประมาณนี้ดอกเล็กๆแกงได้เลย แล้วก็จะมีนางฟ้าภูฐานก็คือขีดละสิบห้าบาทโลละร้อยสี่สิบ ดอกใหญ่ดอกสวย หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ดอกสวยมากนี่เขาจะทำเป็นแพ็คเป็นถุงๆไว้ เออยี่สิบห้าสามสิบจะมีได้เลย กิโลนะฮะดูเขาจะใส่เป็นถุงถุงละกิโลนี่คือกิโล กิโลนึงก็คือร้อยสี่สิบบาทแต่ถ้าชั่งเป็นขีด ก็จะขีดละสิบห้าบาท นี่ มีเห็ดนางฟ้าภูฐานแล้วก็เห็ด โคนน้อยเขาเรียกเห็ดโคนน้อย ดูนะฮะ โอ้ นะฮะก็จะแพ็คเป็นถุงละครึ่งโลไว้เลย เมื่อกี้ไปแกงไม่ได้ชิมดูว่าอร่อยไหมแต่กี้เขาเอาไปแกงให้แกงให้ทาน โอเค โอเคนะครับผมวันนี้แค่นี้ก่อน